It's not a game. It's a
ยินดีต้อนรับสู่ Jk Auto review ช่องของคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึก รีวิวจากผู้เชี่ยวชาญ และข่าวสารล่าสุดจากโลกยานยนต์ วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับรถกระบะไฮบริดรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยอย่าง 2025 BYD Shark 6 ซึ่งโดดเด่นด้วยดีไซน์ล้ำอนาคต สเปคที่น่าประทับใจและสมรรถนะที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดย BYD ยังคงสร้างความแข็งแกร่งในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าและไฮบริดอย่างต่อเนื่อง และ Shark 6 ก็เป็นก้าวสำคัญในการเข้าสู่ตลาดรถกระบะไฮบริด BYD Shark 6 มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่ดุดันทันสมัย ไฟหน้าเลดแบบคมชัดกระจังหน้าแบบกล้ามใหญ่และเส้นสายที่ช่วยเพิ่มทั้งความสวยงามและประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ โดยถูกสร้างบนแพลตฟอร์ม DMO ของ BYD ซึ่งรวมระบบไฟฟ้าและน้ำมันเข้าไว้ด้วยกัน เพื่อให้ได้สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมทั้งทางเรียบและทางลุย ด้านขุมพลัง Shark 6 ใช้ระบบไฮบริดที่ประกอบด้วยเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด 1.5 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้กำลังรวมประมาณ 430 แรงม้าให้การเร่งที่แรงพร้อมความสามารถในการลากจูง ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะช่วยให้เปลี่ยนโหมดขับขี่ได้อย่างราบรื่นตามสภาพถนน Shark 6 สามารถขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้ระยะทางถึง 100 กิโลเมตร เหมาะกับการใช้งานในเมืองส่วนการเดินทางไกลเมื่อรวมการใช้งานกับเครื่องยนต์น้ำมันจะเพิ่มระยะทางได้มากขึ้น รองรับการชาร์จเร็ว และยังมีฟีเจอร์ V2L ที่สามารถจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ภายนอกได้ เหมาะสำหรับการแคมปิ้งหรือทำงานนอกสถานที่ ภายในห้องโดยสาร Shark 6 มอบความหรูหรากว้างขวางพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยแดชบอร์ดติดตั้งหน้าจอสัมผัสแบบหมุนได้ พร้อมระบบ D-Link ของ BYD ที่รองรับการนำทางมัลติมีเดียและการเชื่อมต่ออัจฉริยะรองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay พร้อมพอร์ต USB หอลายจุดที่ชาร์จไร้สาย และระบบสั่งงานด้วยเสียงเบาะนั่งหนังมีระบบปรับอุณหภูมิ และไฟสร้างบรรยากาศภายในเสริมความสบาย เรื่องความปลอดภัย Shark 6 จัดเต็มด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติมอบความมั่นใจในการขับขี่ทุกสถานการณ์ 2025 BYD Shark 6 คือรถกระบะไฮบริดที่ผสมผสานพลังงานสะอาด ความแรงและการใช้งานในชีวิตจริงได้อย่างลงตัว ถือเป็นคู่แข่งที่น่าจับตาในตลาดรถกระบะยุคใหม่ และอาจเปลี่ยนความคาดหวังของผู้ใช้ในกลุ่มนี้ไปโดยสิ้นเชิง ขอบคุณที่รับชมรีวิวนี้จาก Jk Auto review หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมข่าวสารรถยนต์ รีวิวและข้อมูลน่าสนใจอีกมากมายในอนาคต